หลักในการเขียนข้อความโฆษณาบน Search Ads ที่ Google แนะนำนะครับ ข้อที่ 1 ข้อความโฆษณาควรมี keyword แสดงอยู่ในข้อความโฆษณา เพื่อทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่ลูกค้าเขาพิมพ์ค้นหาเข้ามา และสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มคะแนนคุณภาพให้ด้วยนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ เขียนสิ่งที่แตกต่างจากคู่แข่ง หรือแสดงเป็นราคาพิเศษโปรโมชั่น หรือข้อเสนอพิเศษอื่น ๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าให้คลิกมาที่โฆษณาของคุณ คุณต้องไม่ลืมนะครับว่า Search Ads เนี่ยข้อความโฆษณาของคุณเนี่ยจะแสดงคู่กับโฆษณาของคู่แข่ง คุณต้องแตกต่างครับ ไม่อย่างนั้นลูกค้าไม่มีทางคลิกมาที่โฆษณาของคุณครับ ข้อที่ 3 นะครับ ใส่ข้อความกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจ เช่น โทรติดต่อเลย ซื้อเลย ลงทะเบียน คุณต้องการให้ลูกค้าทำอะไรหลังจากอ่านข้อความโฆษณาของคุณ ให้คุณเขียนเข้าไปบอกลูกค้าครับ ข้อที่ 4 นะครับ เลือกส่งโฆษณาไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เหมาะสม สอดคล้องกับ keyword ไม่ควรส่งไปที่หน้า home หรือหน้าหลักนะครับ มันจะเป็นอะไรแบบรวมๆ ให้เลือกหน้าเฉพาะที่เกี่ยวกับสินค้านั้นๆ ตามที่คุณโฆษณา มันจะทำให้ลูกค้าเห็นข้อมูลได้ง่าย แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เร็วกว่าครับ ลองนำ4ข้อนี้ไปปรับใช้กับการทำโฆษณา Google Ads ของคุณครับ